ขายข้าวเขียว ย้อนดูวิถีชีวิตชาวนาภาคอีสานยุคสงครามเย็น ขายข้าวเขียว ผู้ที่ไม่คุ้นกับการปลูกข้าวทำนาอาจแปลกใจว่าคืออะไร เพราะปกติแล้วการขายข้าวมักจะขายในช่วงที่รวงข้าวเป็นสีเหลืองทอง แต่สำหรับชาวอีสานบางส่วนแล้วบางช่วงพวกเขาต้องขายข้าวสีดังกล่าวเพื่อหาเงินมาประทังชีวิตให้รอด ขายข้าวเขียว เป็นคำเปรียบเปรยถึงการกู้เงินอย่างหนึ่งซึ่งแพร่หลายอย่างมากในภาคอีสาน โดยชาวนาจะนำ นาข้าว ของตนเองที่ยังเติบโตไม่เต็มที่ไปขายให้พ่อค้าเพื่อนำเงินมาใช้ก่อน และเมื่อถึงเวลาก็ต้องจ่ายคืนเป็นข้าวหรือเงินสด เหตุผลที่ชาวนาจำนวนมาก ขายข้าวเขียว อาจเกิดจากปัจจัยหลายอย่างแต่ส่วนหนึ่งเป็นเพราะ ความไม่แน่นอน ของวิถีชีวิตชาวนาเพราะการทำนาต้องใช้เวลา สามถึงสี่ เดือนระหว่างนั้นก็จำเป็นต้องมีเงินมาใช้จ่าย พวกเขาจึงเลือกจะนำผืนนาไปเป็นหลักประกันในการกู้เงิน จากงานหมู่บ้านอีสานยุค สงครามเย็น สังคมวิทยาของหมู่บ้านภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สุเทพสุทรเภสัชได้วิเคราะห์เหตุผลที่ทำให้ชาวนาต้องขายข้าวดังกล่าวไว้สี่ข้อใหญ่ๆคือ หนึ่ง มีที่นาน้อยแต่ครอบครัวขนาดใหญ่ไม่สามารถผลิตข้าวได้พอเลี้ยงสมาชิกครอบครัวได้ตลอดปี สอง เกิดความจำเป็นโดยรีบด่วนที่จะต้องใช้เงิน เป็นต้นว่าเจ็บป่วยหรือจำเป็นต้องสร้างหรือซ่อมบ้านเรือนในฤดูแล้ง แต่ไม่มีเงินพอ สาม อยากได้สัตว์ไว้ใช้งานเพราะในฤดูแล้งวัวควายราคาถูกต้องการซื้อไว้ใช้ในหน้านาแต่เงินไม่พอจึงต้องยืมนายทุนก่อน โดยขายข้าวเขียว สี่ จำเป็นต้องกู้เงินใช้เพราะเสียการพนัน ข้อนี้มีจำนวนน้อยกว่าความจำเป็นสามข้อแรก วิธีการซื้อขายข้าวดังกล่าวจะเป็นพ่อค้าที่เข้าไปหาชาวนาเพื่อตกลงซื้อขายกันก่อนบริเวณลานนวดข้าว เนื่องจากต้องนำเกวียนของตนเองไปแบกขนของกลับมาขายให้โรงสีต่อ ซึ่งการซื้อขายดังกล่าวจะไม่มีราคามาตรฐาน เนื่องจากการขายข้าวเขียวถือได้ว่าเป็นการกู้เงินอย่างหนึ่ง ขึ้นอยู่กับผู้ซื้อขายจะตกลงกันว่าอย่างไร หากสนิทชิดเชื้อกันก็จะได้ราคาสูง การขายข้าวเขียวนั้นหากขายในช่วงต้นปีจะได้ราคาต่ำกว่าปลายปี ซึ่งเป็นไปตามหลักการกู้เพราะถ้าชาวนาขายข้าวเขียวตั้งแต่ต้นปี ก็จะมีระยะเวลาในการคืนมากกว่าคนที่ขายข้าวเขียวช่วงปลายปี ซึ่งใกล้จะเก็บเกี่ยวแล้วทำให้พ่อค้าต้องซื้อข้าวช่วงต้นปีในราคาที่ถูกกว่า เพื่อได้กำไรที่มากกว่า ด้านการคืนชาวนาสามารถคืนเงินที่กู้มาจากพ่อค้าได้ทั้งในรูปแบบข้าวหรือเงิน โดยคิดจากราคาข้าวเปลือกขณะทำการซื้อขายเป็นหลัก อย่างที่สุเทพอธิบายไว้ว่า การส่งคืนข้าวเขียวนั้นไม่จำเป็นจะต้องส่งคืนเป็นข้าว มีจำนวนมากเหมือนกัน ครึ่งต่อครึ่ง ที่ส่งเป็นเงินสดแต่การส่งคืนเป็นข้าวหรือเงินสดก็ตาม ก็ต้องคิดจากราคาข้าวเปลือกในขณะที่ขายข้าวเขียวนั้น เช่นขายข้าวเขียวเป็นเงิน หนึ่งร้อย บาทในราคาแสน แสนเป็นหน่วยนับ หนึ่งแสนเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัม ละ ห้าสิบ บาทในขณะที่ราคาขายข้าวเปลือกในเวลานั้นแสนละ แปดสิบ บาทเวลาส่งเงินคืนก็ต้องคืน หนึ่งร้อยหกสิบ บาทเป็นต้น การขายข้าวเขียวจึงกลายเป็นสิ่งจำเป็นของชาวนา โดยเฉพาะเมื่อสภาพอากาศไม่ส่งผลให้ผลผลิตเติบโตได้เท่าที่ควร อย่างในปี สองพันห้าร้อยเจ็ด ข้าวเขียวเพียงหมู่บ้านเดียวถูกขายแก่พ่อค้าคนกลางไปถึง หนึ่งแสน กิโลกรัมเลยทีเดียวสะท้อนให้เห็นว่ามีชาวนาภาคอีสานจำนวนไม่น้อยที่ต้องขายข้าวดังกล่าวเพื่อนำเงินมาใช้จ่าย ทั้งหมดนี้จึงเป็นเหตุผลว่าทำไม ขายข้าวเขียว ถึงถูกเรียกแทนคำว่า ขายข้าวเหลือง เพราะชาวนาไม่มีโอกาสรอเวลาให้ถึงวันที่รวงข้าวของพวกเขาเป็น สีเหลืองทอง นั่นเอง